นี่ข้าวโพดพันธุ์อะไรจ๊ะ
อันนี้ก็พันธุ์สอนแดงจะเป็นข้าวโพดขาว เหมือนเขาเรียกว่าข้าวโพดข้าวเหนียวอะจ้ะ มาเด้อ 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 ข้าวโพดกำลังจะออกแล้วนี่จ้า จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ฝัก
อีกกี่อาทิตย์อะ
ก็ประมาณอีกสักสิบวัน หรือครึ่งเดือนนี่ก็จะได้กิน จะได้ต้ม อันนี้ก็จะเยอะหน่อย เราทำไว้กินค่ะเนี่ย สวยไหม ข้าวโพดข้าวเหนียวเม็ดขาวค่ะ
จงมีชีวิตในวัน
ฝากติดฝากติดตามด้วย
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ต่อวัน อย่างธรรมดา เก็บเกี่ยวไขว่คว้าแค่เพียงที่ไหวแล้วใจไม่เจ็บช้ำ และภูมิใจกับสิ่งที่ทำ รวมทั้งจดจำแต่สิ่งที่ดี ไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้เราอาจจะมี